สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับเจ๊วุ้น วันนี้เจ๊วุ้น คุณแม่เป็นคนสอน เจ๊วุ้นก็จะเอามาฝากเพื่อนๆนะคะ ว่าทำยังไงให้เจียวกระเทียมยังไงให้เหลืองกรอบค่ะ โอเค อันนี้เราก็ตั้งน้ำมันนะคะ ไฟอ่อน แล้วก็เนี่ย ถ้าเกิด เพื่อนๆมีเครื่องปั่นนะคะ ก็ใช้เครื่องปั่นเนาะ ถ้าไม่มีก็ใช้ตำเอานั่น พอดีเจ๊วุ้นจะทำน้ำพริกค่ะ ก็เลยต้อง นี่เลยนะ เจียวยังไงให้เหลืองกรอบแล้วก็มีกลิ่นหอมค่ะ ฝากวาง ระวัง นะคะ ก็คั่วค่ะ คั่วไปเรื่อยๆเนาะ พอเรา เอาน้ำมันใส่แล้วก็คั่วไปเรื่อยๆค่ะ เจียวกระเทียมไปเรื่อยๆนะคะ กระเทียม เราจะมาดูกันนะคะว่าคั่วไปอย่างนี้ ให้มัน ค่อยๆใจเย็นๆนะคะ อย่าใจร้อน ถ้าเจียวกระเทียมให้เหลืองกรอบต้องใจเย็นๆนะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆเนาะ เดี๋ยวเราก็มาดูกันนะคะว่าคั่วไปสักพักหนึ่งเดี๋ยวเจ๊วุ้นจะมาให้ดูอีกทีนะคะ ตอนที่มัน มีเคล็ดลับนิดนึงเนาะที่จะให้มันเหลืองกรอบแล้วก็หอมกระเทียมเริ่มจะเหลืองกรอบแล้วนะคะ เราก็นี่เคล็ดลับดีๆค่ะ ใส่ตัวนี้เลย ใส่ตัวนี้ลงไปค่ะ พอกระเทียมเริ่มเหลืองแล้วนะคะ ใส่ตัวนี้ลงไปมันจะเพิ่มทำความหอมค่ะ แล้วก็จะทำให้กรอบ หอมมากเลยค่ะ ตอนนี้เนาะ ส่งกลิ่นเลยหอม เป็นเคล็ดลับของคุณแม่นะคะ คุณแม่เขาทำ ก็จะทำให้กระเทียมเริ่ม เหลืองแล้วนะคะ มันก็จะเริ่มกรอบกรอบแก๊บกรอบแก๊บ อันนี้กระเทียมก็เริ่มกรอบเหลืองแล้วก็หอมแล้วนะคะ ที่เราใส่ไปเนาะ อันนี้เป็นเคล็ดลับของคุณแม่นะคะ คุณแม่สอนมา ให้ทำแบบนี้ อันนี้เจ๊วุ้นจะนำไปทำน้ำพริกค่ะ เย็นนี้เนาะ ใช้กระเทียมที่เจียวเองนะ แต่ส่วนมากถ้าเป็นหอมเจียวนี่ก็คือซื้อมาค่ะ นี่ กรอบแล้วเหลืองแล้วนะคะ นิดนึงอย่าให้เหลืองเลยในกระทะนะคะต้องให้มันไป เหลืองข้างนอก ไม่งั้นของเราจะขมแล้วก็กินไม่อร่อยเนาะ พอมันเริ่มเหลืองเนี่ยเริ่มเหลืองมากแล้วก็ เราก็เริ่มเอาออกเลยค่ะอันนี้นะคะ เตรียมภาชนะไว้ค่ะ ตักใส่ค่ะ เตรียมภาชนะไว้นะคะแล้วเราก็ตักใส่ไว้เลย อย่าให้มันไปไหม้ในกระทะนะคะ อย่าให้เหลืองเลยในกระทะต้องเอามาเหลืองข้างนอก ประมาณ 80-90% รีบเอาขึ้นเลยนะคะพอรู้สึกว่ามันเหลืองแล้วเริ่มกุบกับกุบกับแล้ว เทใส่ภาชนะเลยค่ะ ที่เราเตรียมไว้ตะแกรงนะให้มันมีรูเล็กๆค่ะ เตรียมไว้ ให้มันเสร็จ เทให้มันหมดจ้าเสียดายเนาะ นี่ ง่ายมากเลย พอเราใส่ น้ำปลาปุ๊บมันก็จะหอมแล้วก็กรอบมากค่ะอันนี้ จะมีความกรอบแล้วก็หอมเหลือง นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วกระเทียมเจียวเรานะคะนี่ หน้าตาจะเป็นแบบนี้เลยปล่อยให้ มันเย็นสักพักหนึ่งแล้วค่อยเอาไปใช้เนาะมันจะได้กรอบแล้วก็อยู่นาน ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆจะเอาไปทำก๋วยเตี๋ยวนะคะก็เอากากหมูใส่ลงไปได้เลยแต่นี้เราจะเอาไปทำน้ำพริกเนาะไปทำน้ำพริก เผาน้ำพริกนรกน้ำพริก ที่เจ๊วุ้นใช้ก็คือเป็นน้ำพริกเผาน้ำพริกนรกแล้วก็น้ำพริกที่เป็นกากหมูค่ะ ก็เลยเนี่ยมาทำให้เพื่อนๆดูเนาะว่าเนี่ยทำให้มันเหลืองกรอบ หอมเนี่ยทำยังไงมีเคล็ดลับ เราก็ใช้ไฟกลางนะคะอย่าใช้ไฟอ่อนอย่าใช้ไฟอ่อนเกินแล้วก็แรงเกินไปมันจะไหม้ค่ะ โอเค อันนี้เจ๊วุ้นก็ฝาก เพื่อนๆนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่วยเป็นกำลังใจให้เจ๊วุ้นทำคลิปต่อไปนะคะคือให้เพื่อนๆ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้เจ๊วุ้นด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีจ้า